ไปเที่ยวกระบี่แต่อยากได้ร้านอาหารที่มีความหลากหลายทุกเมนูรวมอยู่ในร้านเดียวกันแนะนำให้
ครบจบ กัน
save คลิปนี้ไว้แล้วก็ตามกันไปได้ที่นี่ร้านอาหารเรือนทิพย์สาขาเมืองกระบี่ที่ดูจากภายนอกเราจะดูว่าเป็นร้านเล็กๆ
เลย ที่
จะบอกว่าเพียงแค่คุณเปิดประตูก้าวเข้าไปความอลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่ของตัวร้านเนี่ยรอต้อนรับคุณอยู่แล้วพอกับรายการของเมนูที่มีความหนายิ่งกว่าพจนานุกรมขึ้นทำเนียบให้เป็นร้านอาหารที่มีเมนูเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชากาแฟน้ำผลไม้แล้วก็ค็อกเทลรวมไปถึงเมนูข้าวหวานทั่วทุกภาคคืออยู่ที่นี่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารท้องถิ่นพื้นบ้านเมนูประเภทตำยำแซ่บต้มผัดแกงที่วันนี้นำเสนอเป็นหมูคั่วเกลือหอมๆที่ถูกทอดมาด้วยสีเหลืองกรอบกำลังดีและต้อนรับด้วยเมนูเจ้าบ้านอย่างยำเรือนซึ่งเชื่อว่าใครที่มาแล้วได้ลองทานนะติดใจทุกโดยจะใช้ลองกองเป็นวัตถุดิบเพิ่ม texture ด้วยถั่วแล้วก็ปลากรอบรสชาติจะมีความเปรี้ยวหวานกลมกล่อมไปแซ่บกันต่อที่ยำแมงกะพรุนวันนี้เอาเลือกสั่งเป็นแมงกะพรุนหูฉลามจานนี้เรียกได้ว่าเป็นแก้วเป็นแสงมากตัวแมงกะพรุนที่มีความใสท่ามกลางความจัดจ้านของเครื่องยำเข้าไปคำแรกเนี่ยมีความกรอบถึงเครื่องน้ำยำและหอมนัวปลาร้าก็ลองสั่งมาเป็นแมงกะพรุนปีกนางฟ้ามาลองอีกสักจานเป็น feel แบบลวกจิ้มกินคู่กับน้ำยำซีฟู้ดถ้าจะบอกว่าที่นี่คือคลังแมงกะพรุนก็เชื่อนะเพราะว่าเขามีแทบทุกชนิดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแต่โดนแค่ปลายลิ้นเนี่ยยังต้องร้องว้าวเป็นรสชาติที่โดนจริตลิ้นได้มากถึงมากที่สุดตำมังคุดคัดเนี่ยเคยกินมาก็หลายจานนี้ต้องยกให้ที่นี่ขึ้นแท่นอีกสักหนึ่งร้านไม่ได้มีแค่มังคุดอย่างเดียวนะสตรอเบอรี่ก็มาเป็นส้มตำที่ทำได้ถึงเครื่องแล้วก็มีครบทุกรสชาติโดยเฉพาะใครที่มักปลาร้าเนี่ยที่นี่ไม่ทำให้ผิดหรือจะลองชิมเป็นเมนูอาหารไทยเส้นหมี่แกงคั่วปูคือชนะเลิศเข้มข้นเบอร์สุดทั้งเครื่องแกงกะทิและก็เนื้อปูจบกันที่ตัวแม่อย่างกุ้งแม่น้ำเผาเสิร์ฟมาแบบ2ตัวโตๆล้นจานทั้งมันทั้งเนื้อนี่คือคุณภาพเกรดพรีเมียมกุ้งแม่น้ำที่ถูกเผามาด้วยอุณหภูมิไฟพอดิบพอดีไม่สุกมากจนเกินไปมันกุ้งนี่เรียกได้ว่าเยิ้มฉ่ำบวกกับความแน่นของเนื้อที่มีความหวานเด้งแค่กินเปล่าๆก็รู้สึกว่าฟินมากๆแล้วพอได้กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพิเศษของทางร้านนะบอกได้เลยว่าฟินคูณ10ให้เป็นอีกหนึ่งร้านในตัวเมืองกระบี่ที่ไปแล้วต้องซ้ำแน่ๆพิกัดร้านอาหารเรือนทิพย์สาขา1อยู่ถนนนครธรรมซอย5ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่
ไป แล้ว ขึ้น เทล ไม่ บ้าน ทอด หอม ดี ทิพ ราย หลัก กรอบ แล้ว พรุน จาม มาก กัด ล้า จาน ฟูด นิด เอา สุด ที่ มา มา ชา หวัง ไทย หอม ปู จาน กุ้ง ดี ไป คือแค่ ว่า 10 แน่ กระบี่
10 โมงไปจนถึงเที่ยงคืน